ยินดีต้อนรับทุกคนกลับเข้าสู่ Pet Simulator 99 กันอีกครั้งหนึ่งนะครับ ซึ่งก็วันนี้ผมได้รวบรวมอันนี้มาครบทั้งหมด 100 อันแล้วโอ้100 กับอีก 1 อันแล้วด้วยซ้ำไปนะครับ ฉะนั้นเราจะมาเปิดกันตรงนี้นะ Tech Spinny Wheel นะครับพร้อมกับอีกอย่างหนึ่งคือ ตอนนี้อยู่ดีผมก็ได้ไอ้ Treasure High Out Lower Half มาอีก 3 อันเฉยครับทุกคน แสดงว่าไอ้ตรงเนี้ยเราน่าจะโชคดีที่ได้มานะครับ แต่ตรงนี้เพราะว่ามันน่าอันนี้ Lower Half น่าจะหาง่ายกว่านะ แต่ตอนนี้ราคาก็ตกไปแล้วครับ ตอนนี้ Upper Half คือราคาไม่ถึงล้านหนึ่งแล้วด้วยนะ ก็เดี๋ยวเราจะมาเปิดกันวันพรุ่งน่าจะพรุ่งนี้นั่นแหละครับทุกคนก็สำหรับวันนี้เรามาเปิดอันนี้ก่อนแล้วกันเนาะงั้นก็เราเริ่มประเดิมอันแรกเลยนะครับอู้ 0.1%ได้ Charm Stone 50 อัน เขาบอกมีโอกาสได้ฮิวอะไรสักอย่างด้วยนะครับ อ่ะ หมุนมา เฮ้ย ลืมเปิดเสียงเอาสักหน่อยจะได้ feel หน่อยไหม ไม่รู้ โอ้แต่ว่าเป็นแถบ power 4 อยู่นะ ก็ถือว่าโอเคอยู่แต่148นี่คือ เดี๋ยวอันนึงมันราคาเท่าไหร่เนี่ย อันหนึ่ง9,000ครับ ได้ของมา 148 โอ้โห มา ผมก็อยากเปลี่ยนเซิร์ฟให้มันแบบว่ามีโอกาสได้ฮิวอยู่นะ แต่ว่ามัน คือมันขี้เกียจอะ <laughs> เออ พูดตรงๆคือขี้เกียจครับ ไม่มั่นใจด้วยว่ามันเปลี่ยนให้ด้วยหรือเปล่านะครับ งั้นก็ถือว่าเป็นอันแรกเราเปลี่ยนไปก่อนแล้วกันเนาะ โอเคครับทุกคน ตอนนี้ก็คือเราซูเปอร์คอมพิวเตอร์ bug อีกแล้วครับทุกคนใช้ไม่ได้อีกแล้ว เออ ไม่เป็นไร แต่ประเด็นของเราคือเราต้องมาตรงนี้ อู้ TNT Shower ครับ มา แต่อย่าหวังเลยว่าจะได้ เราจะได้อึ๊บโอเค 50%ครับ โอเค ก็ได้ แต่ทำไมมันไม่โชว์ฮิวขึ้นมาเลยอ่ะ มันไม่ยอมโชว์ครับ โอเค เจ้า speed เออ เนี่ยมันไม่โชว์ อู้ fortune fortune กี่เปอร์เซ็นต์เนี่ย ว้าว 2%ครับทุกคน ใช่ 2 โอเค แต่โอ้โห อู้ gem 30,000 เอ๊ะอันนี้ถือว่าคุ้มแล้วเนี่ย ถูกปะกี่เปอร์เซ็นต์อ่ะ น่าจะ 50%นะครับเมื่อกี้ โอ้ gem 30,000 gem 30,000อ่ะ โอ้โห นี่ 9,000 อันนี้ถือว่าน่าจะคุ้มอยู่แหละ ใช่ไหม ใช่ 30,000ครับทุกคนอ่ะมา spin แล้วก็ปิดออก อู้ fortune อีกแล้ว แต่ fortune ช่วงนี้มันแทนที่จะไปได้ช่วงแรกๆเนาะที่แบบว่ามันดีๆหน่อยที่แบบว่า เออพอตอนนี้คือ fortune เริ่มแบบเริ่มไม่มีอะไรแล้วครับ ก็คือเริ่มแบบเป็นแค่ของปกติไปแล้ว เออศูนย์จุด <sighs> โอเค ฮิวยังไม่เห็นเลยสักตัวครับทุกคนเปิดมา10อันแล้วเนี่ยตอนนี้60,000ครับทุกคนรอบนี้ gem 60,000ถือว่าโอเคอยู่ แต่เมื่อไหร่จะเจอฮิวสักตัว คือถ้าเกิดว่าไม่เจอฮิวนี่ก็อย่าหวังว่าจะได้ฮิวเลยครับ แต่มัน oh my god ฮิวสักตัว ยังไม่โผล่เลยครับ ฮิวโผล่มาหน่อย มันต้องมีสิโผล่มาสักที โอกาสโผล่มันยากขนาดนั้นเลยเหรอ คงไม่ยากขนาดนั้นครับทุกคน แต่ว่าก็ไม่เจออยู่ดีอะไม่เข้าใจเหมือนกัน โอ้ นี่ไงมาแล้ว Huge Abyssal Axolotl นะครับ มี 928 ตัวราคา 200 ล้านนะ มา โอ้โห เลยอย่างนี้ เลยอย่างนี้ โอกาสก็ไม่ได้มาง่ายๆ แล้วก็คือทิ้งไปอย่างนี้เลยเหรอ โอ้ my god มา โอเค gem 60,000ครับทุกคน เปิดมาเยอะแหละ ฮิวก็เพิ่งมาอยู่อันเดียวอะ 0.1% เรายังไม่เคยได้เลยนะครับเนี่ยตั้งแต่เราเปิดวิวมาทั้งหมดเนี่ย ตั้งแต่ Tech Spin เอ้ยตั้งแต่ Spinny Wheel Ticket หรือ Tech Spinny Wheel เนี่ย ก็คือยังไม่เคยได้อัน 0.1%เลยนะครับ มากสุดก็เนี่ยแหละน่าจะ 2% 0.1 เมื่อไหร่จะมาสักที โอ้ อันนี้ 60,000 ก็ยังถือว่าโอเคนะ จะรวยเพราะว่าเปิด Spinny Wheel ครับ เพราะว่าอันหนึ่ง9,000 เอง แต่ว่าเปิดทีนึงอันนี้ก็คือถ้าได้ gem นี่ก็คือได้แบบเป็นหลักหมื่นอยู่นะเนี่ย ก็ถือว่า คุ้มปะ ก็อาจจะคุ้มนะครับ แต่วันนี้เท่าที่ดูแล้วเวลาน่าจะเหลือเยอะเลยแหละ เพราะเปิดมาจะครึ่งนึงแล้ว ตอนนี้คือคลิปยังไม่ถึงไหนเลยนะครับ ก็ อาจจะไปดูพวกแบบตลาดอะไรอย่างงี้นู่นนี่นะครับ ก็มา เมื่อไหร่จะเจอฮิวสักตัวหนึ่ง เปิดมาเท่าไหร่แล้วเนี่ย โอ้นี่ฮิวมาแล้ว ขอโชคหน่อยนะ เจ้าแมวนี่ เจ้าแมวแมวตัวอะไร เทคอะไรสักอย่างนั่นแหละ ขอโชคหน่อย เราซูเปอร์คอมพิวเตอร์ก็ใช้งานไม่ได้อยู่ที แล้วคือผมก็ฟาร์มอย่างเงี้ยเพราะผมต้องใช้ Magnet Flag นะครับ เพราะว่าผมมี quest ที่ให้เบรกพวก Diamond Breakable เยอะ แล้วก็จะได้ gem เยอะด้วย แล้วก็ มีที่แบบว่าให้ใช้ Collect Potion ด้วยนะครับ แล้วก็คือผมไม่อยาก leave serve ไง เพราะ leave serve แล้วเข้าใหม่กว่าจะหาเซิร์ฟที่เป็น Diamond Flag หรือไม่มี flag ได้เนี่ยคือยากมากนะครับ กว่าจะเจอครั้งหนึ่งอะ คือแบบ โอ้ต้องเปลี่ยนไปหลายเซิร์ฟเลย ฉะนั้นอันนี้ขอร้อง อู้ critical 6ครับ โอเค ถือว่าของดีมาแล้ว อันหนึ่ง ดีแบบก็คือตอนนี้ไม่ดีแล้วอะแต่เคยดีแต่ตอนนี้ก็ไม่ดีแล้วครับ <laughs> ก็ มา เมื่อไหร่จะมา ก็ยังไม่มา ฮิวนี่ไป50อันแล้วนะ ครึ่งหนึ่งแล้วครับทุกคน Large Gift Bag 3อันก็คุ้มแหละ แต่ว่าถ้าเทียบกับอันอื่นไม่คุ้ม 32 อันสุดท้าย oh my god ฮิวฮิวโผล่มาสักที ผมอยากให้มันแบบการันตีโผล่ฮิวทุกครั้งอะแต่ว่าดูดิ ตอนแรกๆก็เหมือนการันตีเกือบทุกครั้งนะ แต่ก็เหมือนเขา nerf ช้ายังไงก็ไม่รู้อะแล้วมันก็แบบน้อยลงเยอะครับแต่ได้ gem 60,000ก็ถือว่ายังดี เพราะว่าน่าจะได้กำไรอยู่ระดับหนึ่งนี่แหละ แต่ Spinny Wheel Ticket นี่ก็คือแบบ โอ้ 0.1%เมื่อไหร่จะมา 0.1%คือยังไม่ได้เลยสักครั้งเลย ขอได้สักครั้งหนึ่งก็ได้เนี่ย 0.1% น่ะ oh my god โอ้โห หมุนอันนี้เราจะเหลือ 20 อันครับ ไป โอเค แต่ว่าถ้าเกิดว่าเป็นพวกแบบ ultimate ก็น่าจะยังดีอยู่แหละ แต่ว่าคือประเด็นคือ 0.1% เรายังไม่เคยได้สักอันหนึ่งครับทุกคน ดู <laughs> 0.1% ไม่มา ยังไม่เคยได้เลย อย่าหวังฮิวเลยครับ <laughs> โอ้ my god คือขนาดฮิวยังไม่โผล่เลยอะ โอ้ my god 15 อันสุดท้าย 15 อันสุดท้าย โอ้โอ้โอ้อันนี้เบอร์6ก็โอเคแต่ไม่ โอ้ golden 111 exist นะครับ มีอยู่111ตัว please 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 10อันสุดท้ายมันไอ้10อันเนี้ยมันจะโผล่มาสักครั้งหนึ่งไหมเจ้าฮิวเนี่ยมันจะโผล่สักครั้งหนึ่งไหมคะเนี่ย เนี่ยดูเหมือนจะไม่โผล่เลยโผล่แต่อะไรก็ไม่รู้โอ้โห โอ้โห ฮิวแบบสักตัวนึง มาอย่างน้อยก็มาก็ยังดี ฮิวอยู่ไหน อ้าว my god 3อันสุดท้ายครับโอเคแต่ละอย่างโอ้ my god อันสุดท้ายแล้วฮิวโอเคฮิวไม่มาหมดโอกาสได้ฮิวแล้วช่างมันโอ้ไปแล้ว <laughs> ได้แต่อะไรก็ไม่รู้ มาทำ quest หน่อยละกันนะเพราะว่าซูเปอร์คอมพิวเตอร์มันใช้งานไม่ได้ครับทุกคน มันกลายเป็นbroken computer ไปแล้วตอนนี้ พังแล้วเครื่องไม่รู้มันชอบ bug อย่างนี้นะครับไม่รู้เหมือนกันว่าเกิดอะไรขึ้นเนาะผมก็เคยทวีตถามคุณเพสตันไปแล้วแต่เขาก็ไม่อ่านไม่ตอบอะไรเลย อ่ะมาไอซ์ซอบบี้5โอกาส มีได้ item เพิ่ม5เท่านะครับแต่จะได้ฮิวหรือเปล่าก็ไม่รู้ผิดหวังกับเจ้า TechSmith Review มากครับมาดูอันนี้หน่อยเผื่อว่าจะได้นะ มา5เท่าใช่ไหมโอเค แต่มันไม่มีสี ส้มๆหรือเอ้ยมันไม่มีสีชมพูเลยอ่ะตรงนี้บ้างเผื่อจะมีครับเร็ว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  อ่ะ ไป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 โอเคเรียบร้อยโอเค ฮิวก็ไม่น่ามาครับทุกคนไม่รู้ว่าฮิวมีแค่ใน chest หรือเปล่านะแต่เดี๋ยวงั้นเราไปตลาดกันดีกว่านะครับเผื่อจะมีอะไรดีๆให้เราซื้อบ้างมั้ง rebirth 3 chest มาเอามาโอ้โห เขียวฟ้าเลยครับ มาหมดทั้งเขียวทั้งฟ้า โอเคโอเคคลิกได้มาไปปลูกต้นไม้กันครับปลูกต้นไม้เพื่อเอา gem มา ซูเปอร์คอมพิวเตอร์ตรงนี้ก็ใช้ไม่ได้เหมือนกันนะครับเดี๋ยวแปลกๆแล้ว งั้นเรามาเที่ยวชมสิ่งของกันโอ้ อันนี้คือขายเกินมาเกือบ100,000ยังบอกว่ากูดดี้อยู่เหรอเนี่ย วั โอ้โห อันนี้ขายราคาเกินครับ มันควรที่จะเป็นแบบว่าอะไรที่แบบว่า ขายเกินราคาแล้วมันเปลี่ยนให้มันเป็น bad deal ไปก็ดีนะ เพราะว่าแบบดูสิ โอ้โห นี่ไง อันนี้ bad deal ของแท้ครับ อย่างหนึ่งที่เรายังไม่เคยทำเลยนะครับ คือเรายังไม่เคยเล่น claw machine เลยนะ ใช่ claw machine อันที่มันเป็นอันนี้ arcade token นะครับ มันจะได้เป็นพวกนี้ที่เป็นไอเทมมา ซึ่งมีโอกาสที่เราจะได้เจ้า huge arcade อะไรสักอย่างอันนั้นนะครับ นั่นแหละ ก็ มันมีแบบ อ๋อ อันนี้คือมีโอกาสน่าจะ1เท่าที่จะได้ ฮิวใช่ไหม อันนี้ก็จะเป็นพวกแบบ10เท่า 20 เท่า อันนี้5เท่า 50 เท่าอะไรอย่างงี้ไปนะครับ น่าจะใช่ประมาณนี้แหละ แต่โอกาสมันก็เท่ากันนี่ ก็มันน่าจะเพิ่มโอกาสแค่ตรงฮิวแล้วกันนะครับน่าจะประมาณนั้นแหละ แล้วก็แต่ละอันก็อันนี้10,000นะครับ อันนี้ตอนนี้ราคาตกจากตอนนั้นอะไรเป็นล้านอ่ะ ตอนนี้เหลือ50,000กว่านะครับ ก็ราคาก็เท่ากับ key อันนึงเลยนะแต่ถ้าเราเอาอันนึง1อันอันนี้มาก็จะได้แค่หมื่นกว่านะครับ แต่อันนี้แค่เราได้ไอ้5เท่านี้ก็กำไรแล้วนะครับ ใช่เนาะก็เดี๋ยวเราไปเล่นกันแล้วกันนะ เพราะว่าถือว่าวันนี้นี่ก็คือเราแบบแป๊บเดียวก็หมดครับ แป๊บเดียวก็คือเปิดหมดแล้ว มา claw machine ครับทุกคนไปกัน เรามีตอนนี้เรามีกี่โทเค็นนะ ผมไม่รู้แต่ว่าเดี๋ยวเราเช็คอีกทีครับ มา ตอนนี้เรามีอยู่ทั้งหมด13 โทเค็นนะครับ ก็ถ้าได้ 13 ครั้งเราก็ต้องใช้คุ้มค่าหน่อยนะ มีแค่ 13 มัน ราคาก็น่าจะหลักล้านแล้วมั้ง ไหนดูซิว่ามีแบบไหนบ้าง แค่เราได้ 5x ก็คือน่าจะถือว่ากำไรแล้วนะ แต่ผมต้องการ 50x ครับ ระวังหวังผลกำไรสูง แต่ไม่เห็นมีเลยอ่ะ ไม่มีครับ มากสุดก็คืออะไรอ่ะ 10 เอ๊ะ 20 20 ที่เป็นสีฟ้านะครับ ก็เอาเป็นว่าเกม โอ้โห เกมนี้มัน sprint ไม่ได้ด้วย แล้วกด hoverboard ก็กดไม่ได้ <laughs> วิ่งช้ามากครับ งั้นเราก็มากันเลยไหม มา Arcade Token to play ปึ๊บ มากันเลย โอ้โห โอ้โห แล้ว เอ้ย ไปช้าจังเลยอ่ะ แต่ว่า ดูมันไปครับ หรือว่ามันเป็นที่เน็ตผมมันค้างอ่ะ เนี่ยมัน อ๋อ แล้วมีเวลาจับด้วยนะ อีกแค่30วิครับ แล้วมันไปอะไรช้าเลยนักหนาเนี่ย What โอ้ ดูมันไปครับทุกคน โอเค ช้าเลยนักหนา โถเอ้ย อันนี้คือสุดแล้วเหรอ อันนี้คือสุดแล้วจริงๆเหรอ แล้วทำไมมันช้าได้ขนาดเนี้ย บั๊กเหรอ What เอาเดี๋ยว เดี๋ยว What อะไรเนี่ย อยู่ดีๆเวลามันก็หมดก่อนอ่ะ มันทำไมมันไปช้าจังเลยอ่ะ โอ้โห แล้วดูมันครับ โอ้โห ดูมัน ดูมัน What เกิดอะไรขึ้น เน็ตผมเหรอ โอเค โอเค เร็ว รีบล่วง ตก หมายถึงตกลงมาตรงนี้นะ ตกลงมาเร็ว ปล่อย โอเค ได้อะไรบ้าง ได้อะไรเนี่ย ได้อะไรเนี่ย ผมได้อะไร Diamond Loot Bag เราได้ gem เท่าไหร่ gem เท่าไหร่ อย่าบอกนะว่าหลักพัน อะไรกันเนี่ย งั้นเอาเป็นว่าผมยังไม่ลองแล้วกันนะครับ เพราะว่าเซิร์ฟนี้เหมือนว่าแบบ มันจะไม่ค่อยมีขายอะไรดีๆเนาะ แล้วก็เมื่อกี้คือขาดทุนยับเยินเลย จาก 50,000 กว่านี่ได้ gem มาแบบคล้ายๆกับแบบว่า แบบ เป็นหลักหมื่น gem ไอ้แบบหลักพัน gem อะไรอย่างนี้เลยอ่ะ มันรู้สึกเป็นอย่างนั้นนะ เพราะว่า gem มันไม่ขึ้นเลยครับ งั้นก็ไม่เป็นไร เอาเป็นว่าวันนี้ผมไว้เท่านี้ก่อนแล้วกันนะครับ อย่างน้อยก็ยังได้ gem 200,000ก็ปลอบใจไปก่อน สำหรับวันนี้ไว้เท่านี้ก่อนแล้วกันนะครับ เดี๋ยวครั้งหน้าเรามาเจอกันจะเป็นคลิปอะไรก็ ก็ไม่ต้องลุ้นอ่ะ เพราะว่าเราก็แน่นอนอยู่แล้วครับทุกคน อันนี้เดี๋ยวค่อยมาลุ้นกันคลิปหน้าครับ